เราได้สิ่งเหล่านี้ค่ะที่เป็นองค์ความรู้เป็นเทคนิคทำรองเท้าด้วยมือค่ะส่งต่อมาตั้งแต่รุ่นอากงมาถึงรุ่นอาปาแล้วก็มาถึงรุ่นเราเราชวนทุกคนในครอบครัวเราอะค่ะมาเป็นนายแบบนางแบบซะเองเลยเพื่อที่ว่าเราสามารถ present รองเท้าได้ดีที่สุดเพราะเราเป็นคนทำรองเท้าสิ่งเดียวในชีวิตที่เขาสอนกันมารุ่นต่อรุ่นรักครอบครัวไว้นะเพราะครอบครัวคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตไม่ว่าวันหนึ่งคุณจะล้มหรือคุณจะไปไหนหรือคุณจะทำอะไรผิดพลาดครอบครัวยังอยู่กับเราเสมอ ถ้าย้อนกลับไปเลยตั้งแต่สมัย gen หนึ่งคือรุ่นอากงเลยเนี่ยอากงมาตัวเปล่าเลยค่ะเป็นคนจีนที่แบบเหมือนมาเมืองไทยแบบ walk in เข้ามาเหมือนคนจีนทั่วไปเลยค่ะมาโดยการที่แบบอากงเขาใจรักในเรื่องของงานฝีมือเขาก็เลยเหมือนกับเริ่มทำรองเท้าอะค่ะรองเท้าให้ทหารญี่ปุ่นในยุคนั้นแต่ว่าความเก่งและความเก๋ของรุ่นอากงก็คือมันไม่มีเครื่องจักรมันไม่มีเครื่องทุ่นแรงสิ่งที่เขาทำรองเท้าได้คือมือแล้วก็ปากอ่ะมีใช้ปากด้วย <laughs> ก็คือแบบเหมือนสมัยก่อนนะคะเวลาร้อยรองเท้าหรือเย็บรองเท้าอย่างเงี้ยค่ะมันไม่มีเครื่องทุ่นแรงอ่ะสิ่งที่ทำได้คือแบบตะปูคาบอยู่ที่ปากแล้วมือนึงก็ต้องเย็บแล้วก็ดึงกลายเป็นว่าเราได้สิ่งเหล่านี้ค่ะที่เป็นแบบองค์ความรู้เป็นเทคนิคที่แบบทำรองเท้าด้วยมือค่ะส่งต่อมาตั้งแต่รุ่นอากงมาถึงรุ่นอาปาแล้วก็มาถึงรุ่นเรามันเลยทำให้แบบเราไม่จำเป็นว่าต้องต้องพึ่งเครื่องจักรเราสามารถใช้ทักษะใช้การที่เราฝึกฝนประสบการณ์ต่างๆค่ะมาทำงานฝีมือสวยๆออกมาก็ได้นี่นา แล้วพอมาถึงยุคอาปาที่เป็น gen ที่สองเขาเริ่มทำเป็นสเกลใหญ่ขึ้นแต่ว่าเราก็ยัง base on ที่เป็น โอ อี เอ็ม อยู่ เราเป็นทายาทรุ่นที่สามค่ะจริงๆเราทำมาเราเกือบแปดสิบกว่าปีตั้งแต่สมัยอากงและที่มาที่ไปของแบรนด์นะคะมันเริ่มจากที่พวกเราไม่ได้ตั้งใจจะทำด้วยซ้ำมันเป็นความที่ว่าเรารู้สึกว่าเราเกิดมาในครอบครัวช่างฝีมืออยู่แล้วเราก็รู้สึกแบบเอ้ยเราเกิดมาจนด้วยความเคยชินอะแล้วพอถึงวันนึงแต่ละคนมันก็เหมือนเรามีของดีอยู่กับตัวเรามักจะไม่มองเห็นค่ะแล้วแต่ละคนสามพี่น้องเนี่ยก็ออกไปเติบโตในธุรกิจหรือว่าความชอบของตัวเองแต่ว่าพอมาถึงวันนึงเราต้องกลับมารับผิดชอบที่บ้านเหมือนมันเป็นจุดเปลี่ยนนะคะที่วันนึงที่ป๊าป๊าเขาล้มป่วยแล้วเราก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าป่วยหนักเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคำหนึ่งที่ป๊าป๊าบอกเราไว้ว่าที่ป๊าป๊าทำมาทั้งชีวิตเนี่ยก็คือเพื่อทุกคนในครอบครัวเราก็บอกเฮ้ยเราสามพี่น้องเราดูแลตัวเองได้แล้วนี่ทำไมแบบป๊าป๊าต้องมาแบบเหนื่อยขนาดนี้เขาบอกว่าไม่ใช่ครอบครัวของป๊าไม่ใช่แค่พวกเราสามพี่น้องแต่คือทุกชีวิตในโรงงาน พอมาถึงยุคเก๋อะเก๋เลยเปลี่ยน structure ของธุรกิจที่บ้านเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมโดยการที่ โอ อี เอ็ม อ่ะยังเป็นฐานล่างที่เป็นน้ำเลี้ยงหลักของทุกคนในครอบครัวเนาะทุกคนในโรงงานแล้วก็เราก็มีอีกแบรนด์ที่เป็นแบบยอดพีระมิดขึ้นไปเรื่อยๆแบ่งตาม tier อย่างเช่นว่ามีแบรนด์สามสิบเอ็ดธันวาที่เป็นแบรนด์กระเป๋า high-end อะไรเงี้ยค่ะก็ขาย high-end เลยขายไม่จำเป็นว่าต้องทำเยอะทำน้อยแต่ว่าจับราคาแล้วก็สร้างคุณค่าให้เกิดต่อใจคนทำกับคนรับนะคะแล้วก็ แบรนด์ Youngfolks ค่ะที่เป็น tier กลางขายที่เป็นลักษณะเป็น unisex ผู้หญิงผู้ชายราคาเข้าใจเข้าถึงได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบรนด์ยังที่เกิดในช่วงโควิดค่ะก็คือเป็นแบรนด์ที่เป็นรองเท้าหนังวีแกนราคาพันต้นๆนิดๆเพื่อให้ใครๆก็สามารถจับต้องได้แล้วก็ล่าสุดมีแบรนด์รองเท้าพลายค่ะที่ทำกับสามหุ้นส่วนพี่ก๊อฟ Fucking Hero แล้วก็มีแบบ ซี พี แอล แล้วก็มีเก๋เองอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นแบรนด์รองเท้าผ้าใบพอมาถึง gen เราอะเห็นป่ะแบบ รองเท้ามันถูกต่อยอดไปเยอะมากเพราะเก๋เชื่อว่ามันก็ต้องมีไลฟ์สไตล์ของคนเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เกิดเป็น Youngfolks ขึ้นมาค่ะ เริ่มต้นทำแบรนด์โดยการที่ว่า เฮ้ยมันเริ่มจากเราสามพี่น้องนี่ดังนั้นเนี่ยคอลเลกชันแรกเราก็เลยทำโดยการที่ว่าเราชวนทุกคนในครอบครัวเราอะค่ะมาเป็นนายแบบนางแบบซะเองเลยเพื่อที่ว่าเฮ้ยเราสามารถ present รองเท้าได้ดีที่สุดเพราะเราเป็นคนทำรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความน่ารักน่ารักของพวกเราเราใช้ความถนัดของแต่ละคนมาเติมเต็มอย่างของพี่ชายที่เป็นแบบเอเจนซี่อย่างเงี้ยค่ะเฮียเม้งเขาก็จะเก่งในการเล่า storytelling ก็จะเป็นรูปที่พวกเราถ่ายแบบนี่แหละ แล้วเขาก็จะเล่า storytelling ความสัมพันธ์ระหว่างพี่สะใภ้กับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างคู่แฟนแต่งงานกัน ความสัมพันธ์ระหว่างเก๋กับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็เลยเกิดเป็นแบบไวรัลในโซเชียลโดยที่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันขนาดนั้นกลายเป็นว่าลูกค้าแชร์ต่อๆกันเยอะมาก ลูกค้าแท็กแบบแท็กแฟนเรียกมาอ่านนี่มาอ่านสิเนี่ยเหมือนบ้านเราเลย หรือว่าแบบเหมือนแท็กทั้งแท็กทั้งแชร์แล้วกันว่าเฮ้ยแบรนด์ Youngfolks อ่ะมันถูก memory แบบคนจำไปแล้วว่าแบรนด์ Youngfolks อ่ะไม่ใช่แบรนด์แค่ขายแค่รองเท้า แต่เราขายความสัมพันธ์ ในยุคอาป๊าค่ะ แต่ก่อนรุ่งเรืองมาก เพราะว่าส่งออกค่าเงินอู้ฟู่มาก แต่พอมาถึงเศรษฐกิจต้มยำกุ้งโอ้โหมันไม่มีใครไม่กระทบหรอก มันก็แบบกระทบกันหมด ค่าเงินจากแต่ก่อนที่แบบอ่ะสมมติค่าเงินแต่ก่อนได้เท่านี้ พอเศรษฐกิจไม่ดีค่าเงินเท่านี้ ทั้งที่ทำเหมือนเดิม มันก็เหมือนกับทำให้ยุคอาป๊าค่ะ มันก็เลยเริ่มที่แบบจากแต่ก่อนส่งออกเยอะขึ้น ตอนนี้คืออาจจะแบบเหลือไม่กี่เจ้า เพราะว่าด้วยความที่แบบค่าเงินหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ มันเลยเป็นเหตุและผลที่แบบทำไมเก๋ต้อง restructure โครงสร้างของแบรนด์เพื่อที่ทำให้แบบแบรนด์หรือธุรกิจมันอยู่ต่อไปได้ หรือกระทั่งครั้งที่สองที่เก๋ว่าใหญ่เหมือนกันสำหรับในยุคเก๋คือโควิดจำได้เลยว่าภาวะที่แบบเรารู้สึกแบบช็อกมากคือว่าตอนโควิดครั้งแรกค่ะ อยู่ดีวันรุ่งขึ้นห้างสั่งประกาศปิดโดยที่แบบเอ้าไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย แล้วเรายังไม่ได้ plan เลยว่าเราจะขายของไงถ้าห้างปิดทำไงอ่ะหรือว่าแล้วช่างจะมีงานไหมละกันว่าพอห้างปิดด้วยความที่เราก็เป็นโรงงานผลิตให้คนอื่นด้วยอ่ะลูกค้าที่ขายของในห้างเขาก็สั่งออเดอร์เราไม่ได้คือกลายเป็นว่าอ้าวตายแล้วทำไงเนี่ยตอนนั้นก็เลยเกิดวิกฤตที่แบบแล้วดันพร้อมกันโปเชอีกอาปาเข้า ไอ ซี ยู อีกโอ้โหแบบโอ้โหตอนนั้นจำได้เลยว่าแบบเฮ้ยมันจะอะไรนักหนา เราต้องตั้งสติ พอเราตั้งสติให้ดีว่าไม่เป็นไร คนอื่นเขาก็เป็นเหมือนเรา ไม่ใช่เราคนเดียวที่เดือดร้อน ทุกคนก็เป็นเหมือนกันหมด ดังนั้นเราก็มีสติว่าเราจะทำไงให้มันผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ ให้ช่างยังมีงานทำ ให้อาจารย์ช่างทุกคนยังสุขภาพดีอยู่ หรือแม้กระทั่งอาจารย์ช่างที่เขาติดโควิดแล้วทำไงให้เขารอดปลอดภัย ความเป็น Family ของเราอะค่ะ มันผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งเดียวในชีวิตที่เขาสอนกันมารุ่นต่อรุ่นนะคะ บอกว่าเขาไม่เคยสอนว่าให้พวกเราต้องเก่ง ต้องรวยล้นฟ้า เราต้องเป็น number one แต่สิ่งที่เขาสอนที่สุดบอกว่ารักครอบครัวไว้นะ เพราะครอบครัวคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ไม่ว่าวันหนึ่งคุณจะล้ม หรือคุณจะไปไหน หรือคุณจะทำอะไรผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครอบครัวยังอยู่กับเราเสมอ มันเลยทำให้เราถูกปลูกฝังว่าแบบคำว่าครอบครัวมันยิ่งใหญ่ แล้วมันสำคัญ แล้วมันเป็น priority หลักในชีวิตเราที่เราต้องคิดถึงเสมอ มันเลยทำให้ในแต่ละรุ่นนะคะ มันถูกส่งต่อกันมาด้วยความที่ความรักอะรักในสิ่งที่อากงมอบให้อาป้านะ อาป้าเขาก็รักในสิ่งเนี้ย เขาก็อยากจะมอบให้เราว่าที่เขาทำมาทั้งชีวิตอะเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเขาเอง เขาทำเพื่อที่อยากจะส่งต่อให้กับรุ่นต่อๆไป เราจะทำไงให้ทุกคนอะมันเดินไปกับเราได้ แล้วเราก็เดินไปกับเขาได้ เก๋ว่ามันถูกปลูกฝังด้วย mindset เนี้ย มันเลยทำให้การเดินทางในแต่ละรุ่นอะแข็งแรง คนนึกถึงเครื่องหนังหรือนึกถึงช่างฝีมือ อยากให้นึกถึงพวกเรา เพราะว่าเก๋ว่าการที่ทุกวันนี้อย่างที่บอกมันมีเรื่องของดิจิทัลเข้ามาในเรื่องของแบบอ่าหรือจีนอย่างเงี้ยเขาผลิตได้แบบเยอะกว่าเราเยอะๆในราคาที่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่างน้อยๆคุณก็ยังนึกถึงว่ายังมีแบรนด์ไทยแบรนด์นึง ยังมีโรงงานนึงนะ ที่เขายังทำแล้วเขาก็เก็บองค์ความรู้นี้ไว้อะส่งไปรุ่นต่อรุ่น เพราะเก๋เชื่อว่าถ้าอย่างน้อยแบบคนยังนึกถึงเราในแง่ที่ว่าเราเป็นแบบ expertise ทางด้านช่างฝีมืออะไรต่างๆ คนก็ยังมาหาเรา คนยังรักแล้วก็ชอบในแบรนด์ของเรา มันทำให้อาจารย์ช่างก็ยังอยู่ได้ และอาจารย์ช่างเขายิ่งอยากที่จะส่งต่อองค์ความรู้เนี้ยให้กับรุ่นเด็กต่อๆไป เพราะว่ามันยังมีคนรักนี่ มันยังมีคนยังอยากได้ของของเราอยู่ เขาก็ยังอยากส่งต่อแล้วเก๋ว่าเด็กรุ่นใหม่อ่ะเขาก็ยังรู้สึกว่าแบบเออยังอยากมาเรียนรู้กับความเป็นช่างฝีมือสมัยก่อน เก๋ว่ามันจะทำให้องค์ความรู้ที่เป็นภูมิปัญญาเนี้ยมันถูกส่งต่อไปได้